กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนคือเก่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกสิพามาเบิ่งแปลงผักคือเก่าล่ะครับแปลงผักจากกระเบื้องเก่าที่เหลือใส่นะครับก็เอามาเฮ็ดเด้อพี่น้องนะครับ
ผม เฮ็ดง่ายๆครับบ่ยุ่งยากแล้วก็ใช้ได้โดนพร้อมเด้อพี่น้อง
เลี้ยวเบิ่งก็เป็นระเบียบนะครับสะอาดหูสะอาดตานะครับหญ้าก็บ่ขึ้น
ข้อดีนะครับของการเฮ็ดแปลงผักจากกระเบื้องเก่านะครับพี่น้อง
ก็คือเฮ็ดทีเดียวนะครับใช้ได้โดนเป็นหลายปีเลยล่ะยามฝนตกน้ำก็บ่สะนะครับหญ้าก็บ่ขึ้นนะครับก็ดูแลรักษาง่ายนะครับมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเบิ่งเราก็สะอาดหูสะอาดตาและที่สำคัญนะครับพืชผักของเฮานะครับก็สามารถกินปุ๋ยได้เต็มที่นะครับโดยที่ปุ๋ยบ่ไหลไปไสเด้อพี่น้องปุ๋ยนะครับพวกธาตุอาหารต่างๆก็สิอยู่ในนี้นะครับก็จะบ่ไหลไปไสนะครับ
พวก กระเบื้องเก่านะครับก็ลองไปหาเบิ่งนะครับนำข้างเรือนข้างซานนะครับอันใดที่บ่ได้ใช้ก็ลองเอามาประยุกต์ใช้เด้อพี่น้อง
ส่วนกระเบื้องเก่าของผมนี่นะครับมันก็เหลือจากการเฮ็ดคอกควายตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วนะครับผมครับผมว่าซั่น <laughs> ย่านแต่บ่ได้เว้าอะไรพี่น้องเอ้ย
เอานะครับ
กระเบื้องนะครับมีความยาวนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะพี่น้อง
หรือว่าเมตรซาวหั่นล่ะ
ผมก็ได้มาทำการตัดนะครับเป็นสามส่วนนะครับส่วนละสี่สิบเซน
แต่ป่านนี้ก็ยังบ่พออยู่ครับ
สำหรับแปลงนี้แปลงเดียวนะครับแผ่นเต็มผมใส่อยู่ประมาณสิบสองแผ่น
มันก็ยังบ่สุดดอกครับมันต้องได้หามาเติมอีก
กะจังว่านี่แหละครับพี่น้องผู้ใดมีกระเบื้องเก่าๆก็แนะนำในเด้อครับผมสิไปซื้อเห็นพ่อผมว่าเพิ่นแบ่งขายอยู่ดอกแผ่นละสิบบาทว่าซั่นผมก็ต้องการอีกประมาณยี่สิบแผ่นล่ะครับพี่น้องถึงจะครบสามแปลงพอดีเนาะ
เห็น ในส่วนของแปลงนี้นะครับผมก็คิดว่าสิปลูกผักสลัดแต่ว่าก่อนจะไปปลูกนะครับเฮามาฮู้จักผักสลัดนะครับว่ามันมีจักประเภทเด้อพี่น้อง
ผักสลัดนี่นะครับมันมีอยู่หลายประเภทนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมรู้จักนะครับมันก็จะมี
Green Oak Red Oak Green Bow Red Bow นะครับ Red Cos Green Cos Butterhead
นะครับผมรู้จักประมาณนี้แหละพี่น้อง
แล้วว่าที่นี่สภาพที่เหมาะกับการปลูกผักสลัดเฮาต้องปลูกกับดินแบบใดนะครับหนึ่งนะครับดินที่เหมาะกับการปลูกผักสลัดนะครับก็คือดินร่วนซุยนะครับมีความอุดมสมบูรณ์นะครับและมีอินทรีย์วัตถุสูงนะครับหน้าดินลึกนะครับและอุ้มน้ำได้ดีปานกลางนะครับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างนะครับของดินก็สิอยู่ที่ระหว่าง
นะครับ
หกถึงหกจุดห้า พี เอช นะครับสองนะครับพื้นที่ปลูก
อุ้ย
พื้นที่ปลูกโอ้ยหนออันนี้บ่แม่นมุกนะครับอันนี้ด้นสดเลยเดี๋ยวผมสิเฉลยให้ฟังบัดสุดท้ายนะครับว่าผมเป็นหยังคือมีความรู้แท้ <laughs> เอาสองนะครับพื้นที่ปลูกนะครับควรปลูกในพื้นที่โล่งนะครับให้เขาได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่นะครับและข้อที่สามนะครับผักสลัดนี่นะครับมีลักษณะบางนะครับจะบ่ทนต่อฝนเด้อพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นช่วงหน้าฝนคืออย่างยามนี่นะครับควรปลูกไว้ใต้โรงเรือนนะครับปลูกใต้โรงเรือนก็คือว่านะครับเราต้องมีมุ้งหลังคานะครับปูผ้ายางสีขาวนะครับก็มีสแลนพรางแสงให้เขานำจักหน่อยเด้อพี่น้อง
เพื่อป้องกันแดดกันฝนนะครับเอาพอเฮาฮู้จักนะครับว่าผักสลัดมีจักประเภทและสภาพที่เหมาะสมกับการปลูกผักสลัดแล้วนะครับบัดนี้เฮามาฮู้จักนะครับคุณประโยชน์ของผักสลัดว่ามีหยังแหน่
กับ ผักสลัดนะครับเป็นพืชที่มีวิตามินซีวิตามิน เอ วิตามิน อี นะครับวิตามิน บี อีกหลายชนิดเลยนะครับผม ซอยบำรุงสายตานะครับ ซอยป้องกันโรคโลหิตจางนะครับ แล้วก็ซอยแก้ท้องผูกนะครับ แก้ท้องอืด แล้วก็แก้ท้องเฟ้อได้ดีเด้อ อันนี้นะครับก็เป็นคุณประโยชน์ของผักสลัดนะครับ เอ๊ะแต่ว่าผักสลัดนี่เอาไปเฮ็ดอีหยังกินดีนะครับ คันพูดถึงเมนูผักสลัดนี่นะครับ มันก็มีหลายเมนูนะครับพี่น้อง ที่เฮาเคยได้ยินคุ้นๆหูก็ยำผักสลัดอีหยังประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับตัวผมนี่ผมกินกับก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้อง แซ่บๆ เอาสิมาเฉลยให้ฟังนะครับ ที่ผมทรงมีความรู้ในจักหน่อยนี่นะครับ ผมก็ไปเอาความรู้มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนี่ล่ะ คันผิดพลาดหม่องใดนะครับ ผมก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เพราะว่าผมก็ยังบ่ได้ประสบความสำเร็จคืออย่างคนอื่นนะครับ ก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปนะครับ ผู้ใดมีข้อมูลดีๆนะครับ ก็เอามาแชร์แบ่งปันกันเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง เป็นจั่งใดครับ แปลงผักกระเบื้องผมงามบ่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ